นิปปอนเพนต์เปิดเกมรุกปี หกสี่ บูมตลาดสีทาบ้าน สองหมื่นห้าพัน ล้าน ตอกย้ำ The Coating Expert ผู้เชี่ยวชาญทุกงานสี นิปปอนเพนต์ประเทศไทย เปิดเกมรุกตลาดปี หกสี่ มั่นใจยอดขายเติบโต ตอกย้ำความเป็นผู้เชี่ยวชาญทุกงานสี พร้อมเปิดตัวแคมเปญใหม่ เครื่องสำอางเพื่อบ้านคุณ มุ่งสร้างการรับรู้ ความใส่ใจในระบบการทาสีที่ถูกต้อง พร้อมยกระดับคุณภาพชีวิตให้ปลอดภัย ในช่วงการระบาดระลอกใหม่ มั่นใจภาพรวม อุตสาหกรรมสี และวัสดุเคลือบผิวเติบโตเป็นบวก นายวัชระสิริฤทธิชัย ผู้จัดการทั่วไป บริษัทนิปปอนเพนต์ เดคอเรทีฟ โคทติ้ง ประเทศไทยจำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสีนิปปอนเพนต์ในประเทศไทย ในฐานะผู้ผลิตสีรายใหญ่อันดับหนึ่งของเอเชีย และอันดับสี่ของโลกจากประเทศญี่ปุ่น เปิดเผยว่า ด้วยนโยบายของนิปปอนเพนต์ประเทศไทย ที่มุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้วยความใส่ใจ ตอกย้ำภาพลักษณ์ความเป็นผู้เชี่ยวชาญทุกงานสี ตอบโจทย์ทุกความต้องการของลูกค้า ทั้งกลุ่มผู้บริโภค บี ทู ซี และกลุ่มผู้ประกอบการโครงการ บี ทู บี อาทิ นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ผู้รับเหมา สถาปนิก ช่างสี เป็นต้น ทำให้ในปีนี้ บริษัทจะเดินหน้ารุกสร้างความรู้ ความเข้าใจ และความสำคัญของการเลือกใช้สี และวัสดุเคลือบผิวที่มีคุณภาพ และขั้นตอนการทำงานที่ถูกต้อง ปัจจุบันต้องยอมรับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับสีทาบ้านหรือสีทาอาคาร มีทั้งการเกิดรอยด่าง สีซีด สีลอกล่อน ซึ่งมาจากหลากหลายสาเหตุ ขณะที่บางคนมองแต่ความสวยงาม แต่เมื่อใช้งานผ่านไปเพียง สามถึงสี่ ปี เริ่มเกิดปัญหา ดังนั้นการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดี มีคุณภาพสูง จะช่วยป้องกันปัญหาต่างๆที่จะตามมาได้ การนำเสนอแคมเปญการตลาดในครั้งนี้ ได้ต่อยอดจากความสำเร็จในปีก่อน เพื่อตอกย้ำความเป็น The Coatings Expert ที่จะช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น และบริษัทยังมีเป้าประสงค์ที่ต้องการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องอย่างแท้จริงให้ผู้บริโภค ว่าสีและวัสดุเคลือบผิวแต่ละชนิด แต่ละประเภทมีความแตกต่างกัน การเลือกสี การใช้สี การเตรียมสีก็แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นผิวของผนังหรือวัสดุนั้นๆ เพื่อให้ได้ผลงานที่ดีและมีคุณภาพผ่านแคมเปญโฆษณา เครื่องสำอางเพื่อบ้านคุณ ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวของการแต่งเติมบ้าน ให้ยังคงความสวยสดงดงาม แม้เวลาจะผ่านไป โดยประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์เป็นหลัก สำหรับแคมเปญเครื่องสำอางเพื่อบ้านคุณมีแนวคิดที่ว่า บ้านเปรียบเสมือนใบหน้าของผู้หญิงที่รอการแต่งเติม โดยผู้สร้างสรรค์ความงามเพื่อความสมบูรณ์แบบ ส่วนสีทาบ้าน ผลิตภัณฑ์เพื่อพื้นผิว เปรียบเสมือนเครื่องสำอางบนใบหน้า ที่ดึงความสวยงามของบ้านที่ต้องการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญด้านสีเช่นกัน วิธีการสื่อสารของแคมเปญเลือกที่จะหยิบยกประเด็นเรื่องใกล้ตัว ในชีวิตประจำวันเพื่อสร้างความเข้าใจขั้นตอนการทำงาน และผลิตภัณฑ์ได้เข้าใจง่ายขึ้น พร้อมสร้างความคุ้นเคย รวมถึงความเข้าใจที่ถูกต้องและรวดเร็ว
เพราะฉะนั้นความต้องการ สีในตลาดปีที่แล้วเนี่ยก็ตกตามที่เราคาดการณ์นะครับ ในมุมของบริษัทก็ต้องถือว่า ด้วยความโชคดีหรือการวางแผนที่ดีนะฮะเราก็ผ่านพ้นวิกฤตมาได้ค่อนข้างจะดีปี ยี่สิบ ถ้าเทียบกับปี สิบเก้า นั่นก็คือปีกายเนี่ยจริงๆถือว่าในแง่ของตัวธุรกิจของนิปปอนเองก็ทำได้ดีกว่านะฮะเราเราเราดีกว่าปีที่แล้วปีก่อนหน้าครับ ปีนี้เป้าหมายก็คงเป็นเป้าที่เราปักหมุดไว้เนาะแต่สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ก็ยังคงสถานการณ์เดิมก็คือในเรื่องของโควิดนะ แนวโน้มจริงๆแล้วเนี่ยดูเหมือนตั้งแต่ไตรมาสสี่มาดูเหมือนจะดีมากเลยนะเพราะว่าทุกทุกอย่างมันเริ่มกลับมาแล้ว
ดูจะโอเคแล้ว
ปรากฏว่า นะฮะพอก่อนปีใหม่กำลังจะล่ำชะล่ำฉลองกันก็ปรากฏว่าก็เกิด โควิดรอบสองเข้ามา ก็แน่นอนครับผลกระทบกับ โดยเฉพาะธุรกิจที่เป็น service นะเนาะโรงโรงโรงแรมโรงพยาบาลอะไรต่างๆที่จะเตรียม
จริงๆจริงๆเขากลับมาดีกันแล้วนะครับ
renovate กันแล้วเนี่ย ก็เริ่มกลับมาดีกันแล้วเริ่มจะ renovate กันแล้วก็หยุดกันอีกแล้ว นะครับ